ขอบคุณ ด้วยความยินดี
วิญญาณของนายท่าน แม้ว่ามีแสงสว่างมาก อย่างน้อยมันก็จะอบอุ่นไม่ใช่หรอนายท่าน
ขยายเป็นสองเท่า
องค์ชาย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
เอาละ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า มาฝึกฝนข้างสนามกันเถอะ มันต้องเป็นเพราะว่าเจ้าไม่จริงจังกับการฝึกฝนของเจ้า วิกฤตใหญ่ครั้งนี้แทบไม่มีบทบาทใดๆ เจ้าต้องไตร่ตรองตัวเอง
เรื่องนี้ตำหนิข้าไม่ได้ ศัตรูทรงพลังเกินไป
นายท่านเสี่ยว เชิญ
ยอดเยี่ยม คะแนนเต็มสำหรับศิลปะชงชา
นายท่านเสี่ยวยกยอเกินไป
หลงชิวเต๋า เจ้าอยู่กับจักรพรรดิมนุษย์ในช่วงชีวิตของเจ้า ณ ตอนนั้น เขาเผชิญกับปัญหาอะไร
มันนานมากแล้วนะ และท่านก็รู้ว่าข้าละทิ้งกายเนื้อ เหลือไว้เพียงร่างวิญญาณเท่านั้น ซึ่งยังคงไม่สมบูรณ์ ข้าจำได้เลือนราง นั่นคือหายนะที่ร้อยตระกูลถูกล้างบาง แต่ด้วยความสามารถของท่านเสี่ยว มันไม่ยากที่จะปกป้องตัวเองในตอนที่หายนะมาถึง ความหวาดกลัวครั้งใหญ่ที่ทำให้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ต้องสังเวยตัวเองจะกลับมาอีกครั้ง และเราต้องปรับปรุงความสามารถทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด อย่าปลิดชีวิตข้า ข้ายังมีข้อมูลมากมายที่จะบอกเจ้า เจ้าสุนัข
ตามสิ่งที่จือซินเหลียนกล่าวก่อนตาย หายนะจะมาเยือนอีกครั้ง มันจะบังเอิญขนาดนั้นได้ยังไง เจ้าบอกว่าหายนะมุ่งเป้ามาที่ข้าหรอ
ท่านเสี่ยว ท่านใจดีและมีเมตตามาก ข้าไม่คิดว่าคนอื่นจะมาทำร้ายท่านโดยไม่มีเหตุผล
นี่ไม่ดีเลย ข้าถูกหลอกหลายครั้งในเวลาสั้นๆตั้งแต่ที่ข้ามาที่นี่ และมีอันตรายมากมาย ถ้าไม่ได้แรงกายเพียวๆของข้า ข้าเกรงว่าข้าคงเสียกระดูกไปทั้งหมด เออ เสี่ยวหยูอยู่ไหน
นางไปหาจักรพรรดินีทั้งสอง ตั้งแต่ที่นางกลายเป็นวิญญาณของตราประทับจักรวรรดิ
ท่านพ่อ พวกนางสู้กันอีกแล้ว คราวนี้เรื่องอะไร แข่งกันเรื่องความใหญ่ แม่จือบอกว่าใครมีหัวก็ง่ายที่จะฟัง และแม่หลัวบอกว่าใครใหญ่กว่าก็ใหญ่กว่า เจ้าคิดว่าไง ท่านพ่อ แม่ทั้งสองคนไม่ได้เกิดวันเดียวกัน ทำไมแม่หลัวพูดว่านางใหญ่กว่า อืม เจ้ายังเด็ก เจ้าจะเข้าใจในภายหลัง ก็ได้ ท่านแม่ พวกนางมาแล้ว วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ